ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ร้านบะหมี่ถาดนะครับกระทะเล้งมีถาดกระทะเล้งสาขาบึงศรีราชา นะ ครับคือเมนูอาหาร
กินบะหมี่ถาดกระทะเล้งกันค่ะ เป็นบะหมี่กระทะยักษ์ มีหลายไซส์นะคะ มีตั้งแต่ S M L XL แล้วก็ XXL ค่ะบะหมี่
นี่
แล้วก็ในส่วนของ ข้าวกะเพรานะคะ ก็จะเป็นข้าวราดกับกะเพราค่ะ มี M L XL ค่ะ เป็นจานเล็กๆก็มีนะคะ
วันนี้เราสั่งไซส์ไหนไปครับ
เราสั่งเป็นไซส์ L
ไซส์ L นะครับกลัวกินไม่หมดวันนี้เรามา3
ใช่ ใช่เราก็กินไม่หมด
คนนะครับไม่รู้จะกินหมดห่รือเปล่าไซส์
ใช
L เดี๋ยวคอยดูว่า ไซส์ L จะขนาดเท่าไหร่นะครับวันนี้เราก็มา สายๆหน่อยนะครับเกือบเที่ยงแล้ว
ใช่ บะหมี่ถาดกระทะเล้ง
เดี๋ยวรอดูนะครับรอดู
รอดูนะ
นี่คือวัตถุดิบนะครับที่จะใช้ทำบะหมี่วันนี้ ปริมาณประมาณกี่กิโลครับถาดหนึ่งเนี่ย
คะ
ประมาณกี่กิโลครับประมาณถาดหนึ่ง
ถาดหนึ่ง
2 กิโลได้ไหม
ถึงค่ะ
ใช้กี่ก้อนครับใช้บะหมี่กี่ก้อน
ประมาณ10 กว่าก้อน
10 กว่าก้อน
แล้วแต่ไซส์นะคะ
แล้วแต่ไซส์ L เนี่ยอย่างไซส์ L ที่กำลังทำอยู่เนี่ย
ถ้าไซส์ L กำลังทำก็ ประมาณ เกือบ10 ก้อนนะคะ
เกือบ10 ก้อนนะครับเดี๋ยวเราคอยดูนะครับว่าพอเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นไง อันนี้คือกะเพรารวมเหรอครับ
ใช่ค่ะ
กะเพรารวม อันนี้รวมข้าวเลยไหม
รวมค่ะ
รวมข้าวเป็น
เป็นเซตค่ะเป็นถาดเลย
ถาด เซตถาดกลางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้าวประมาณกี่จานเล็กอ่ะโดยประมาณ
ข้าวอย่างนี้เลยค่ะพี่
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย จะกินหมดไหม3 คนเนี่ย
ห่อได้ค่ะห่อได้
โอ้บะหมี่ด้วยอีก
ค่ะ
ร้านนี้ตั้งอยู่แถวไหนครับเนี่ย
บึงค่ะ
เขาเรียก
เขาเรียกอะไรอ่ะเจ๊ทีนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ก็คือเขตบึงอะค่ะมันเป็น
เขตบึง เขตที่จะเข้ามามาทางเขาเรียกถ้าเขาจะมาทางไหนอ่ะ
มาทางถ้ามาทางเครือค่ะก็เครือก็ข้ามสะพานเครือมาฝั่งนี้ค่ะ
เข้ามาทางเครือสหพัฒน์แล้วก็ข้ามสะพานมาฝั่งนี้
ค่ะแล้วก็ถ้ามาจากบ่อวินก็
ก็
มาได้เลยค่ะ
ถ้าจากบ่อวินมาก็จะมาเจอปั๊ม
เทไอ
ถ้ามาจากบ่อวิน
ถ้ามาจากบ่อวินร้านจะอยู่ขวามือถ้ามาจากเครือสหพัฒน์ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
ร้านจะขวามือ โอเคครับ มีคนมากินบ่อยแล้วถาดใหญ่ๆอย่างเงี้ย
มีค่ะมีก็คือแบบส่วนมากก็ได้ห่ออะค่ะเพราะว่ามันเยอะ
นี่ร้านเปิดมานานยังครับเนี่ย
อ่ะ ยังค่ะพี่
เพิ่ง
ได้15 วันวันนี้ค่ะ
อ๋อช่วงสถานการณ์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
แย่ๆเหมือนกันหมดอ่ะ
ค่ะเยอะพี่
น่ากินมากกินโชยมาเลยครับ
<laughs> สักครู่นะคะ
แล้วมีไข่ดาวให้ด้วย
มีค่ะเรามีไข่ดาวให้
อืม
ถ้าเป็นไซส์ M จะเป็น2ฟองค่ะ
อืม อันนี้ไซส์อะไรไซส์ L
อันนี้ไซส์ M ค่ะ
ไซส์ M โอเค
ถ้าเป็นไซส์เมื่อกี้ที่สั่งคือบะหมี่ไซส์ L
อ่า
แต่ถ้าข้าวจะเป็นไซส์ M นี่ก็ทานไม่หมดแล้วค่ะมันเยอะจริงๆเรียบร้อยแล้วค่ะรอไข่ดาว
อืม นี่ครับแล้วก็รอพร้อมเสิร์ฟครับเดี๋ยวค่อยดูหน้าตาจะเป็นไง
ใช่ มันต้องโรยอย่างนี้
อันนี้ราดข้าวแล้วนะคะ
อันนี้ละ
โอ้น่ากินมากไซส์นี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
น่ากินนะ
อันนี้จะเป็นกะเพรา179ค่ะ
179นะครับ จะมีเมนูบอกนะครับว่าราคาเท่าไหร่ไซส์
ใช่
M ไซส์
ค่ะ
L ไซส์ XL นะครับ
ค่ะแล้วแต่ลูกค้า
มีคนเคยไปกินไซส์ XL ยัง
ยังค่ะยัง
ยังเหรอโอ้เดี๋ยวรอบหน้าต้องลองดู
โอ้ XL น่าจะจุกค่ะ
เพราะว่าไซส์ L เขาก็บอกว่า
ไม่ไหว
ไม่ไหว <laughs> ส่วนมากเราจะลองถึงแค่ไซส์ L กัน
โอ้ เดี๋ยวไปรอชมที่โต๊ะเลยครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคค่ะ น่ากินมากค่ะ
โอเคครับ
น้ำแซ่บ
นี่ครับก็จะเป็นหน้าตาของบะหมี่
น่ากินไหม ใช่
อันนี้ไซส์ L ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไซส์ L ราคา
299
299นะครับไม่รู้ว่าเราจะกินหมดหรือเปล่านะครับไซส์ใหญ่มาก อันนี้น้ำแยกต่างหากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะมีน้ำซุปให้ค่ะ
อ๋อมีน้ำซุปให้
มีน้ำแซ่บกับน้ำซุปให้
อ๋อมีน้ำแซ่บกับน้ำซุปนะครับ เดี๋ยวคอยไปชมที่โต๊ะเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงเราจะกินหมดกันไหม นะครับ
นี่ของพี่เอง
นี่โหน่ากินมาก อือหือ นะครับ จะเป็นไง นี่ครับ
ว้าว
อืม
อันนี้กะเพราอะไรคะ
เป็นไงพี่ อันนี้เป็นการรวม
กะเพรารวม
กะเพรารวมมิตร
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อันนี้เส้นอะไรคะนี่เส้นอะไรคะ
เดี๋ยวนี้ เส้นหมี่
อันนี้ หมี่
ไปดูดิเราเปิดดูสิ
ลองเปิดดูดินี่เขามีอันนี้เขามีให้ด้วยเขามีที่คีบให้
เอามีที่คีบให้
เอา
นี่เส้นนี่คือหมูตุ๋นนะคะเน้นๆเลย โอ
ไม่สนแล้วหิวครับหิว
้ หมูตุ๋นเน้นๆเลยแล้ว
ต่อครับนี่หมู
เส้นหมี่นะ
ตุ๋นหมูตุ๋นหรือเปล่า
ใช่เป็นหมูตุ๋น
นี่หอม
เดี๋ยวเรา ลองหาเส้นไม่เจอเพราะมีแต่หมูค่ะ ดูดิค่ะหาเส้นไม่เจอเลยค่ะมีแต่หมูจริงๆพูดจริงเนี่ย นี่ค่ะนี่คือเส้นนี่คือเส้นนี่คือเส้น
อืม มีหมูมีไก่มีเกี๊ยว
ใช่เนี่ยมีเกี๊ยวด้วย
มีไข่ มีลูกชิ้น
มีเกี๊ยว
เกี๊ยวชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆ
ใช
อื่ม
เขาก็กินกับน้ำจิ้ม นี่ค่ะ
เน็ตจริง
โอ้
ปากใหญ่มาก
อร่อยอ่ะอร่อยมาก
เยอะดิเยอะดิ
ดูเกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว เกี๊ยวอร่อยอ่ะ
เยอะ เยอะอร่อยนะ
เกี๊ยวอร่อยมาก
อร่อยจริงเปล่าราคาคุยป่ะเนี่ย
อร่อยอร่อยอร่อย จริงถ้าพอพี่บอกอร่อยแล้ว
โอ้
โอ้ยนึกว่าจะเข้าหมดโถ่
ไม่หมดมันใหญ่มาก อร่อย
อร่อยจริงอ่ะ ข้างบนน่าจะเป็นไก่ข้างล่างเป็นหมู เรากินไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยดูว่าพี่เขาจะกินหมด
ยังลุยกันเรื่อยๆนะครับ
ไม่เรื่อยครับ
ไม่ไหวแล้วนะ
ในที่สุดเราก็คงจะกินไม่หมดนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
คนนี้ยอมไปแล้ว
ยอมแล้ว
ผมก็ยอมไปแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าแค่ไซส์กลางเนี่ยก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ
นะครับ
บะหมี่ประมาณ10 กว่าก้อนนะครับ
อืม
ข้าวนี่ก็ น่าจะประมาณ5 จาน
ห้าจานได้
กินไม่หมดนะครับกิน3 คนเหลือๆกิน3 คนน่าจะมาถาดเดียวก็น่าจะพอแล้ว
ใช่จริงๆถาดเดียวน่าจะพออยู่
นะถ้าใครสนใจที่จะมากินนะครับก็ลองมาได้ครับร้านจะอยู่แถวๆบึงนะครับ
ครับ
แถวบึง มาจากทางเครือสหพัฒน์นะครับก็ข้ามสะพานมา ร้านก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับถ้ามาจากทางบ่อวินนะครับ ตรงมา ก่อนถึงปั๊มน้ำมันนะครับก็จะอยู่ฝั่งขวามือ
ก่อน อยู่ใกล้ๆปั๊มเชล
อยู่ใกล้ปั๊มเชลนะครับแต่ยังไม่ถ้ามาจากฝั่งบ่อวินก็จะยังไม่ถึงปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วคอยติดตามการเดินทางของเราต่อนะครับ M Rider touring พาเที่ยวนะครับว่าจะไปที่ไหนหรือเดินทางไปจังหวัดอะไรต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปของพวกเรานะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ